ให้เตรียมรอรับนักท่องเที่ยว จากน้อง เดินทางไป เอาระบบ จะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พลตำรวจตรีพงษ์สยาม มีขันทอง รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา พร้อมมอบสิ่งของบำรุงขวัญ และประชุมมอบนโยบาย เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติในการดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว ซึ่งหลังจากประชุมเสร็จ รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมคณะ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยที่ท่าเทียบเรือ สปีดโบ๊ท ตรวจความพร้อมในการบริการเรือโดยสารข้ามฟาก ในเรื่องของเสื้อชูชีพ อีกทั้งอำนวยความสะดวกและดูแลนักท่องเที่ยว บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮาย ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว พลตำรวจตรีพงษ์สยาม มีขันทอง รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเปิดเผยว่า หลังจากที่ประเทศได้มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการกำหนดนโยบาย สาม ภาคส่วนใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ด้านกำลังพล สอง ด้านกายภาพ และ สาม ด้านระบบ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยนักท่องเที่ยวจีนได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทย ตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในรูปแบบ เอฟ ไอ ที อีกทั้งพื้นที่พัทยาถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพมหานคร และเป็นอีกจุดเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวและพักผ่อน ทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้มีการเตรียมความพร้อมกำลังพลเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เพื่อดูแลอำนวยความสะดวก และรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่พัทยา อีกทั้งยังมีการจัดตั้งศูนย์วิทยุ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ในการรับแจ้งเหตุต่างๆ ส่วนทางด้านกายภาพได้มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ ทั้ง Do และ Don't ซึ่งเป็นป้ายที่นักท่องเที่ยวสามารถบอกเส้นทาง การรักษาความปลอดภัย และเส้นทางการเข้าที่พัก ซึ่งตำรวจท่องเที่ยวพร้อมเป็นศูนย์กลางในการดูแล และอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ด้านของระบบได้มีการประชุมทั้งนอกสำนักงาน และในสำนักงาน เพื่อบูรณาการความร่วมมือร่วมกัน ในการดูแลนักท่องเที่ยว ให้เกิดความเชื่อมั่นเมื่อเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย และเมืองพัทยา พลตำรวจตรีพงษ์สยามเปิดเผยต่ออีกว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ จะมีเที่ยวบินนักท่องเที่ยวจีน เดินทางมาลงที่สนามบินอู่ตะเภา ทางตำรวจท่องเที่ยวก็ได้มีการเตรียมความพร้อม ทางเรื่องการต้อนรับตั้งแต่สนามบินอู่ตะเภา สำรวจเส้นทางที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่เมืองพัทยา รวมถึงลงพื้นที่ไปตรวจความเรียบร้อยที่เกาะล้าน บริเวณหาดตาแหวน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจีนชื่นชอบ ชอบข้ามไปพักผ่อน เพื่อนำปัญหาที่นักท่องเที่ยวถูกเอารัดเอาเปรียบก่อนเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มาทำการวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาให้กับนักท่องเที่ยว โดยปัญหาที่พบมีด้วยกัน สามถึงสี่ สาเหตุ ทั้งการอัดโปรแกรมทัวร์มากเกินไป อีกทั้งนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาอายุมาก มีความเหน็ดเหนื่อย จึงได้มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการจัดหน่วยพยาบาลแพทย์ ไว้ดูแลนักท่องเที่ยว ทั้งทางบกและทางน้ำ ซึ่งมาตรการเหล่านี้เป็นการอุดรูรั่วที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวก่อนโควิด สิบเก้า ซึ่งสิ่งที่ตำรวจท่องเที่ยวได้บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ในการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยว เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในความปลอดภัย และเกิดความประทับใจ สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยได้อย่างมีความสุข มีความประทับใจ และเดินทางกลับไปบอกต่อในประเทศของตนเอง ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจภาคท่องเที่ยวเจริญเติบโตขึ้น ทั้งนี้ขอให้คนไทยทุกคนร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี ดูแลนักท่องเที่ยวทุกๆชาติ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป
ทำที่ว่าเทียบเทียบเทียบท่านะครับของของจริงของผมนะเป็นเอกสารจริงอ่ะ
ของจริงต้องติดเรือรู้ไหม
เขาเขาเขาเอาไปทำที่ใบค่าเทียบท่า
รู้เปล่า
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย เจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่ สนับสนุนโดยลอบิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy